วันนี้เราจะมาทำขนมฝักบัวกัน ใครสนใจนะครับ อยากจะ ทำขนมฝักบัวสูตรนี้ก็ สามารถนะครับ ลองทำตามคลิปที่เราทำไว้ให้ได้ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ใบเตย หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิลิตร เกลือ ครึ่งถุงก็ประมาณ ยี่สิบ กรัมนิดๆนะครับ กะทิ อร่อยดี สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แป้งสาลีอเนกประสงค์ เราใช้ ครึ่งกิโล แป้งข้าวเจ้า ตาสามเสียน เราใช้ หนึ่งกิโล น้ำตาลเราใช้มิตรผล หนึ่งกิโล อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมด จากนั้น เราจะทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน